เอาละครับคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่รายการเกมอย่างว่า อี พี พิเศษเป็น อี พี ที่สี่แล้วนะครับ แน่นอนว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะว่าเอออ่ารายการเกมอย่างว่า อี พี พิเศษเป็นรายการแบบที่แบบว่ามาจากการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นเกมที่มาจากการ์ตูนมาจากหนังอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ผมใช้สามารถอ้างอิงได้เนาะก็แน่นอนครับว่าอ่าใน อี พี ที่สี่วันนี้ก็จะเป็นเกมอ่านารูโตะนะครับซึ่งหลายคนน่าจะชอบกันมากๆเลย ผมก็ชอบด้วยเหมือนกันแหละเออนะครับแต่ว่าตัวเกมไม่ได้ชื่อนารูโตะนะเออตัวเกมจะชื่อว่าอ่าซาราดะนะครับ Training เนาะก็เป็นเกมที่แบบว่าอ่าเป็นเกมนารูโตะเลยแหละเออนะครับเราก็ได้เจอซากุระซึนาเดะแล้วก็ฮินาตะอะไรประมาณนี้นะซึ่งเจอกันหลายตัวละครมาก แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมจะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าอ่ามันทำงานได้ดีในมือถือรุ่นเก่าๆนะครับสำหรับคนที่ใช้มือถือรุ่นใหม่ๆเนี่ยอาจจะเจอบั๊กเยอะเลยนะซึ่งตัวของผมเองก็ใช้มือถือแบบไม่ได้ใหม่มากนะก็คือแบบยังใช้ Android สิบ อยู่นะครับแต่ว่าก็ยังบั๊กๆอยู่บ้างเอออันนี้ก็ต้องแจ้งทุกคนไว้หน่อยนะเออเดี๋ยวแบบผิดหวังกันอีกนะครับเออแล้วก็ส่วนอีกเรื่องนึงคือตัวเกมเนี่ยผมแนะนำว่าอ่าคือข้อดีของมันก็คือว่าเราไม่ต้องเล่นเนื้อเรื่องก็ได้นะครับเราสามารถไปดูฉากอย่างว่าได้เลยในบนแกลเลอรี่เนาะอ่าเมนูของแกลเลอรี่นะครับซึ่งตัวนี้เขาจะมีมาให้ปลดล็อกทุกฉากมาให้แล้วเนาะแต่ว่าถ้าจะเล่นเนื้อเรื่องได้ก็ดีเหมือนกันนะครับแต่อันนี้เผื่อแบบคนไม่อยากเล่นเนื้อเรื่องเนาะก็ผมจะไม่ได้รีวิวอะไรมากนะเพราะว่าจริงๆแล้วตัวเกมนี้ผมก็ไม่ได้อะไรสักเท่าไหร่นะแต่ว่าก็เป็นเกมที่แบบเออดีเกมเลยนะก็ในฉากอย่างว่านะครับอันนี้หลายคนก็อาจจะอยากดูซากุระอยากดูซึนาเดะอยากดูฮินาตะอะไรอย่างงี้นะผมว่าเออได้เลยนะครับซึ่งตัวเกมก็มีขนาดที่ใหญ่นิดนึงนะเพราะว่าเนื้อเรื่องค่อนข้างไกลนะครับกับฉากอย่างว่าที่หลากหลายตัวละครเลยเหมือนกันเนาะก็ หนึ่งจุดสอง กิกนะอันนี้ก็บอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับก็ลองไปเล่นกันดูเนาะผมจะไม่รีวิวยาวนะเออบอกไว้ก่อนเลยนะครับส่วนภาพก็โอเคนะก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเป็น สอง ดี นะเออนะครับส่วนเสียงก็ไม่มีอะไรนะคือเสียงนี่เงียบกริบเลย <laughs> นะครับส่วนด้าน gameplay ก็แทบไม่มีอะไรนะครับมันหลักๆก็ ทั่วๆไปนะคืออันนี้ก็ไม่มีอะไรเลยเนาะผมจะไม่ขอยืดเยื้ออะไรมากมายนะส่วนการท้าทายก็ไม่ค่อยมีอะไรนะแต่ว่าถ้าใครเล่นเนื้อเรื่องก็สนุกแน่นอนนะผมบอกเลยนะครับแต่ว่าหลายคนอาจจะยังไม่อยากเล่นเนื้อเรื่องเนาะก็ให้ไปดูที่แกลเลอรี่ได้เลยข้ามไปที่ฉากอย่างว่าได้เลยนะครับก็ลองดูแล้วกันเนาะก็น่าจะมานี้นะสำหรับ อี พี ที่สี่นะครับผมไม่ได้ให้คะแนนลงลึกอะไรมากนะนี่ขออภัยด้วยจริงๆนะครับผมไม่อยากคลิปมันยาวด้วยนะครับก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนขอให้สนุกแล้วก็ enjoy ครับ